สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านลับๆของเรา 2 3 4 5 คนนะคะ เดินทางไม่ยากเลยนะคะทุกคนค่ะ ร้านที่เราจะไปนะคะ ตั้งอยู่ที่ตลาดบ้านใหม่นะทุกคน ตลาดบ้านใหม่เชียงรายนะคะ ทุกคนค่ะ ลงสะพานใหม่มานะคะ แล้วเราก็จะเจอไฟแดงนะทุกคนนะ ถ้าเราเจอไฟแดงแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายไปเลยค่ะ เมื่อเราเลี้ยวซ้ายเสร็จนะทุกคนนะ สังเกตซ้ายมือค่ะ ร้านจะตั้งอยู่ในลานจอดรถของตลาดนะคะ ถึงแล้ว ร้านเขาชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวจัมโบ้นะคะ ทุกคนค่ะ ถ้ามาช่วงเช้าก็จะคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ นี่เรามาช่วงเช้าคนเลยไม่ค่อยเยอะ บรรยากาศโดยรอบก็อย่างที่เห็นนะคะ ทุกคนนะคะ หมอกควันเยอะมาก <laughs> วันนี้เราก็สั่งวุ้นเนื้อรวมนะคะ ทุกคน อุ้ยหน้าตาน่ากินมากเลยดูสิหิวเลยอ่ะ อุ้ยอ่ะปรุงๆค่ะทุกคน ถั่วงอกใส่เข้าไป ปรุงรสตามใจชอบไปเลยจ้า ที่ร้านเขาก็มีเมนูเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะคะ ใครชอบแบบไหนก็สั่งกันไปเลย เธอเธอเธอ อร่อยเปล่า อยากจะบอกว่าแคบหมูที่นี่เสียงกรอบมาก อร่อยดูจากหน้าผู้ชายนะคะ ทุกคนค่ะ อร่อยไม่อร่อยดูชานได้เลยนะคะทุกคนนะ ฝากร้านลับๆของพวกเราไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยู่เชียงรายไปชิมกันได้นะ อร่อยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ